มาดูกันนะคะว่าทำไมเหรียญบาทธรรมดาธรรมดาเนี่ยถึงมีค่าถึงอันละ500
ผ่านนะครับ
บาท
รายการที่
มาฟังจากพี่เก่งบุรินทร์แอนทีคนะคะ
545 มีผู้กว่าประมูลราคาเริ่มต้นที่ 8,000 บาทครับ
มาดูกันนะ
8,000 ครับ
ว่าทำไมเหรียญบาทรัชกาลที่ 9 ที่เราใช้หมุนเวียนกันเนี่ย
มีท่านใดรับ 8,200 ไหมครับ
มันมีค่าเหรียญละ 500 บาทนะ
ขายที่ 8,000 บาทนะครับ
อันนี้ก็คือเศียรปกติก็คือนี่ดูด้านหน้าในหลวงเห็นไหมนี่ด้านหน้าในหลวงนะอันนี้คือเศียรกลับเห็นไหม
991
ปกติเหรียญที่เขาผลิตมาเนี่ย
รายการที่ 546มีผู้กว่าประมูลราคาเริ่มต้นที่ 5,000 บาทครับ 5,000 ครับ
ด้านหน้าด้านหลังจะไม่ตรงกันก็คือเศียรกลับถูกไหม
อ๋อค่ะ
นะอันนี้คือเศียรกลับนะคือปกติ 1 บาทก็คือ
มีท่านใดรับ 5,200 ไหมครับ
1 บาทไม่มีค่าอะไร
ขายที่ 5,000 บาทนะครับ
นะเห็นไหมแต่อันนี้อันนี้ที่อันมีค่าก็คือเศียรตรง เศียรตรงก็คือด้านหน้านี่คือด้านหน้านะเศียรพระเศียรอยู่ข้างบน
750 รายการที่ 547 มีผู้กว่าประมูลหลายท่านราคา
ด้านหลังก็ต้องอยู่ข้างบนด้วยเหมือนกันเห็นไหม
อ๋อ
เริ่มต้นปรับเป็น 41,000 บาทครับ
เศียรตรงกันแบบนี้ดิเหรียญละ500สวยๆผิวเดิมแบบนี้รับซื้ออันละ 500 1 บาทมีค่า 500 บาท
41,000ครับ 42,000 43,000 44,000 45,000 46,000 47,000 48,000 49,000 50,000 52,000 54,000 56,000 58,000 60,000 โชน 62,000 แล้วนะครับ 62,000ขอบคุณครับ 64,000 66,000 68,000 70,000 72,000 74,000 76,000 78,000 80,000
นะ จริงๆซื้อจริง แค่2แค่นี้ฟังคลิปให้จบแล้วก็ ดูให้ดีๆ ถ้าสภาพสวยๆไม่ผ่านใช้ทางร้านบุรินทร์รับซื้อ 1 บาท เอาไป 500 1 บาทมีค่า 500 มีอยู่จริงเศียรตรง แค่นี้ง่ายๆเลยปีอะไรก็ได้ ขอให้ผิวเดิมอย่างนี้นะมีเอามาขายได้เลยเนี่ยตรงๆเห็นไหม
80,000 นะครับตอนนี้อยู่แถว 3 นะครับ 80,000 บาทครับ
เศียรตรงนะดูอีกทีนึงเศียรตรงนะ
มีท่านใดรับ 82,000ไหมครับ
นี่เห็นไหม
82,000ผู้ประมูลใหม่ครับ 84,000 ครับ
หน้าหลังตรงกันแค่นี้ 500 บาทรับไป อันนี้คือปกติเศียรกลับไม่มีราคา
86,000ครับด้านหลังสุดครับ
1 บาทก็คือ 1 บาทเอาไปใช้
เสร็จต่อไป
โอเค
เลย
88,000ครับ
ได้ค่ะ
นะ
มีท่านใดรับ 88,000 ไหมครับ 88,000 ครับต่อไปที่แถว 3 นะครับ
เนี่ยแบบนี้แหละแค่นี้เองง่ายๆมีเอามาขายเก่งบุรินทร์ ที่สาขาคลองถมเซ็นเตอร์ตรงถนนวรจักรได้เหมือนเดิมทุกวัน
90,000ครับด้านหลังครับ ตอนนี้ด้านหลัง 90,000 นะครับ
ถึง5 โมงเย็นโอเคนะครับ
เสร็จต่อไป
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ
92,000 ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ด้านหน้า